I have a subject in view.
Enemy shield. Reloading. Need to
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
โอ้ยเหี้ยยิงคอตายเออสวย เธอเปิดก่อนเธอเปิด
ตายหมด เนี่ย
กูยิงไปตั้ง7อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอ้ยเหี้ยเกิน จะบอกว่ายิงเข้าทุกนัดเลยเหรอ
ตายแล้ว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 
ไปมาเที่ยวกัน
ผมมีแค่ไอตัวพิษกับวาเคอรี่แค่นั้นแหละตัวใหม่นะ
อยากกด Lifeline แต่เป็นโรคหาของไม่เจอ
อ๋อสรุปคือโลบ้านี่คือเอามาตอบตัวหาของใช่ไหม
ใช่เพราะสารภาพมันคือหาของไม่เจอ
หาของไม่เจอกับ ยืนรูดของ
เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาดึงไม่ต้องมีโล่ทองมีโล่ทองไม่ต้องมาดึงไม่ต้องมาดึงปล่อยไปปล่อยไป
ตาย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  อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เมื่อกี้เราโดนยิง
ตัวเดียวหรือเปล่า
เราได้เปรียบไหมเราได้เปรียบไหม แต่มาถอยมา เราได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่
เยี่ยม
เหลืออะไร
ตัวที่ไหนของน้อง
เอาปากด้วยมาปากมาปากล้มหนึ่ง นี่ เอ้าเฮียกูร่วง
ล้มตัวนึงใช่ไหมครับ
ล้มตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาไปเลย
ก่อแตกสอง
ทีล่าอินก็อตอยู่โน้ยน้อง
เหยียบจานครับเหยียบจาน
ขวาง
บัตรฮาวอยู่ที่หิน
ล้มไปดิเสียล้มเสียล้ม
เดี๋ยวล้ม ผมดูให้ นี่ แตกแตกแตก
แตกสวยเลย
ตาย โอ้ เซนติเนล สวยงาม
สวย ล้มสอง
นี่ แตก
หมด
ไอ้
ตีหนึ่ง
นี่ล้มนี่ล้ม ฝั่งนู้นล้มตัวหนึ่ง แรมเพจล้มแรมเพจล้ม
โอเค ล้มสองล้มสอง
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้ย
ไว้
โอ้ยแถวหนึ่งเนี่ย
วงไกลอะ
อุ้ยเชี่ยวงโคตรแรง
โอ้ย ชนะใช่
ตัว
วางระเบิดไปแล้ว
มีเบฟมีเบฟเบฟเบฟสู้
ก็แตกผ่าน
ล้มตัวนึงอ่ะ
ตาย
มันจะไปลง
หมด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  ตายตาย
เฮ้ยสัตว์ ขึ้นไปไม่เผื่อกูเลย ขึ้นไปไม่ได้
จะตายจะตาย มันตามลงมันตามลง ก็แตกก็แตกก็แตกมันชุบมันชุบมันชุบ
สวย
หมดหมด ทะลวงมาเลยทะลวงมาเลย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยสไนสัตว์ มันมีสไนมีสไน
มันอยู่ข้างในนี้
เอาขวาก็ได้ลุง
มันอยู่ในนี้ โอ้ยข้างหลังข้างบนข้างบน
ถอยมาก่อน
โอ้ยเหี้ยโอ้เยอะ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  สองอยู่ในบ้านตัวหนึ่งในนี้ตัวนี้ตีหนึ่ง
ถอยมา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 
นี่มันกำลังตามกู
ได้ได้ได้ผมยิงให้
ตัวเพื่อนตัวเพื่อนตัวเพื่อน
อ้าว
ตัวเพื่อนตัวเดียว มันพามาข้างหลัง สวย
มาผมชุบเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอากูไปโลดได้ยิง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 
ไม่ได้ ได้ได้สวย
ยิงมันเป็นหมอเออสวย
สวยสวยสวย
ตัวข้างหลัง
ได้ได้
นี่ไง
ลงมานี่มานี่มานี่ชุบได้ชุบได้
นั่นไงนั่นไงเห็นปะเห็นปะ
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่แลกก่อนนะขวามือนะ
เนี่ยโอเค
แลกก่อนขวามือผมจะไปแลกข้างหน้า
ขอความมือ
ปั๊ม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 ก่อน
เฮ้ยเฮีย
มึงยิงอะไรสัตว์ลงไป นั่นแหละขวามือกล่องขวามือ มันออกมาละ
โอเคแป๊บนึง
ลบตาย
ดูอยู่ สวย
ลงมาแกะเก็บก่อนตรงนี้
สองคนตัวเดียว
จะตายจะตาย ตรงนี้ตรงนี้ ปักหนึ่งปัก โอ้มันไม่โอเคล้ม
ตายแล้วใช่ไหม
ตายหมด
หมดละ ไป กิมมี่กิมมี่